สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หรือ สอท รวมกับธนาคารออมสิน ลงนามความร่วมมือเพื่อส่งเสริม และสนับสนุนศักยภาพการดำเนินธุรกิจให้กับสมาชิก สอท เพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถ และถ่ายทอดองค์ความรู้ เช่นการฝึกอบรมให้ความรู้ทางธุรกิจให้แก่ เอส เอ็ม อี และสตาร์ทอัพ รวมถึงสิทธิพิเศษสำหรับสินเชื่อ หรือบริการของธนาคารออมสิน อาทิค่าธรรมเนียม หรือดอกเบี้ยในอัตราพิเศษ และขั้นตอนการพิจารณาสินเชื่อ เพื่อให้เกิดความรวดเร็วขึ้น ยกระดับ เอส เอ็ม อี ไปสู่ Smart เอส เอ็ม อี ซึ่งจะเป็นประโยชน์และเอื้อต่อสมาชิกครอบคลุม สี่สิบห้า กลุ่มอุตสาหกรรม และ เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศ
ในนามสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางธนาคารออมสินนะครับ สถานการณ์โควิดเนี่ยนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยสร้างความเสียหายให้กับ เอส เอ็ม อี มากน้อยแค่ไหน ให้กับผู้ประกอบการ ทั้งรายใหญ่รายเล็กได้รับผลกระทบกันทั่วหน้า มาบวกกับสถานการณ์รัสเซียและยูเครนนะครับ ที่ทำให้ต้นทุนพลังงาน และทำให้เกิดการชะลอตัวของทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยแน่นอนครับผู้ประกอบการสิ่งที่มีความมุ่งหวังมากที่สุดสองเรื่องใหญ่ๆ ก็คือเรื่องของการตลาดแล้วก็เงินทุน สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย เราจะพยายามพัฒนา เอส เอ็ม อี ให้เป็น Smart เอส เอ็ม อี สุดท้ายนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณธนาคารออมสินอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นอกจากนี้ที่ผ่านมาทางธนาคารออมสินยังมีโครงการที่ช่วยเหลือสังคมมามากกว่า ห้าสิบ โครงการ รวมไปถึงธนาคารยังมีผลิตภัณฑ์สินเชื่อสำหรับสมาชิกสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย หรือ สอท อีกด้วย การวี นฤจิปิยรัตน์ รายงาน